สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดี FC ทุกคน นี่ก็เจอกับพี่อ้อยอีกแล้วนะคะ ตลาดนัดบ้านพอน
ไปเช็คนี่อันกี่บาทวะ
อะไร เอาอะไร
ไปเช็คนี่อันกี่บาทนี่ป้า อันกี่บาทนี่ อันกี่บาท
นี่ทุกคนหอย ปลาหมึกกุ้งหอย
หอยแครงบิดโล40ลูกเล็กใช่ไหม
เออ
นี่โล4
เอาอะ ก็ไม่ลวกให้เนาะ
เออ
นี่หอยแครงบิดไอ้นี่หอยแครงขน
เออ
อันนี้โล40ใช่ไหมคะ
20
สดไหม
สดครับ ถ้าลองสดทุกตัวเลย
เอามา
แล้วแต่เอง
ไม่เองเอาไหม
เรามีเนื้อแล้ว
โอ้มีเนื้อเหรอในโซนขายกุ้ง สายกุ้งขายปลาค่ะทุกคน จาน25 บาท โต๊ะปั่นค่ะทุกคนป้า สะโอน เองจ้างแล้วแก้วกี่บาทละ
20
แล้วทุกคน สะโอนตลาดนัด ของกินเยอะ กลับบ้านแล้วจ้าทุกคนพี่อ้อยใส่แว่นนี่มา นี่ ของกินเยอะมาก กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนพี่อ้อยกลับบ้านแล้ว ตัวตลาดบ้านพร คนเยอะนะบ๊ายบาย